และบัดนี้ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ก็กำลังจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ในปัจฉิมยามแห่งราตรีวันนี้แล้ว เราเองก็ยังมีความสงสัยที่ใคร่จะทูลถามอยู่อย่างหนึ่ง และเชื่อมั่นว่า พระสมณโคดมเท่านั้นที่สามารถจะคลี่คลายความสงสัยนี้ได้ ครั้นสุภัททปริพาชกคิดอย่างนั้นแล้ว ก็จึงได้ออกเดินทางไปสู่สาลวโนทยาน พอไปถึงแล้วจึงเข้าไปหาพระอานนทเถระ และบอกความประสงค์ของตนว่า ข้าแต่ท่านอานนท์ ข้าพเจ้าได้ฟังคำของท่านผู้เฒ่าผู้แก่แล้ว ผู้เป็นอาจารย์และอาจารย์ใหญ่ทั้งหลาย